สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแฟนโซน Comments นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยแอดมินได้ไปแอบส่องไปเสาะหานะครับคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนมานะครับซึ่งต้องบอกว่าก็ต้องมีน้อยมากนะครับสำหรับที่ได้ออกข่าวนะครับแต่ว่าผมก็พยายามไปหามาไม่ว่าจะเป็นในเพจของฟิลิปปินส์เพจของอาเซียนนะครับก็ได้คอมเมนต์มาทั้งหมดสิบคอมเมนต์นะครับก็วันนี้เนี่ยแอดมินก็จะมาเล่าให้ฟังมาอ่านให้ฟังนะครับว่าเขาคิดเห็นอย่างไรกับน้องๆวอลเลย์บอลชาย ยู สิบเก้า ปีที่ไปแข่งชิงแชมป์โลกที่อิหร่านนะครับซึ่งเราเนี่ยได้อันดับ สิบสาม มาด้วยนะครับก็ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับคลิปนี้เนี่ยก็คงจะเป็นคลิปที่สุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงกับน้องๆนะครับไว้รอทัวร์นาเมนต์ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวแอดมินก็จะหาคอมเมนต์มาใหม่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับ โดยคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนนะครับคอมเมนต์แรกเนี่ยเขาบอกว่ายินดีด้วยไทยแลนด์จากฟิลิปปินส์คอมเมนต์ต่อมานะครับเขาบอกว่าว้าวทำไมทีมชาติไทยชุดนี้น่ากลัวจัง ฟิลิปปินส์ต้องพร้อมรับมือกับทีมชุดนี้ของไทยในอนาคต คอมเมนต์ต่อมานะครับทีมไทยชุดนี้เป็นทีมที่เล่นด้วยความสนุกและดุดัน คอมเมนต์ต่อมานะครับลูกสาวลูกชายเก่งมากจากแฟนคลับชาวฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ต่อมานะครับโอ้ฝีมือทุกคนไม่เบายินดีด้วยจากสิงคโปร์ คอมเมนต์ต่อมานะครับกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติไทยก็ยังคงเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนแต่ฟุตบอลต้องเวียดนามนะโอ้โหอันนี้มาจากเวียดนามเลยนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับในกีฬาซีเกมคงต้องเจอกันหน่อยไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมานะครับยินดีด้วยเพื่อนของฉันจากอินโดนีเซียนะครับอินโดเนี่ยเป็นมหามิตรของเราจริงๆนะฮะคอมเมนต์ต่อมานะครับพวกเขาเล่นด้วยความสนุกและมีรอยยิ้มในสนามตลอดเลย และคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนนะครับเขาบอกว่า อาเซียนภูมิใจ จากกัมพูชา และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลอาเซียนที่แอดมินไปเสาะหาไปแอบส่องมานะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆวอลเลย์บอลชายชุดนี้ด้วยนะครับก็หวังว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นกำลังหลักในทีมชุดใหญ่ของทีมชาติไทยต่อไปนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ